หน้าท้องเราเหมือนว่ามันยุบไปด้วยเพราะหลายคนเห็นหนูตอนนี้เขาว่าทำไมหุ่นนี่ผอมลงจัง
เป็นไงครับใช้ WOM X แล้ว พูดดีๆอยู่นะเพราะผมไม่ได้อยู่บ้าน เอาเต็มที่เลยคุณอุบลซัด
ก่อนอื่นต้องบอกว่านึกว่าของตัวเองขาดอยู่คนเดียวที่นี่มีเพื่อนเล่าของเราไม่ขาดด้วย
แสดงว่าขาดเหมือนกัน
ขาดเหมือนกัน ขาดเหมือนกันค่ะ
เหรอ ก็คุณยุทธกรอยู่ที่นี่มันจะไม่ขาดได้ยังไง เป็นยังไงบ้าง
อันนี้เป็นคนที่ว่าอายุ42แล้วเนาะ
ครับ
เรามีลูก2คนแล้ว
ครับ
คือตอนคลอดลูกเนี่ยเราไม่ได้อยู่ไฟ
ครับ
มดลูกเราก็เลยอยู่ต่ำ
ครับ
ทีนี้ผู้หญิงอายุ40ขึ้นเนี่ยพอมดลูกอยู่ต่ำปุ๊บเนี่ยเราไม่กล้าที่จะออกกำลังกาย
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนทางเหนือดักมันจะหลุดอ่ะ
ฮะ
เหมือนเราก็โดนแรงดักมันจะหลุด
ครับ
นี้มันมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่ว่าปัสสาวะจะอักเสบบ่อย
ครับ
คือท่อปัสสาวะสั้น
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พูดแบบไม่อายนะเวลาเรานอนกับแฟนเนี่ย มันจะเจ็บเพราะว่ามดลูกเรามันอยู่ต่ำไงมันอยู่ต่ำแล้วก็ถ้ามาประจำเดือนเนี่ยก็จะตกขาวมีกลิ่นด้วย
ครับ ครับ อืม อืม
ทีนี้ ตอนแรก ตั้งแต่ WOM X ออกใหม่ๆอ่ะ ก็คือแค่ดูนะเพราะว่าเราก็มีความสุขเหมือนคนทั่วไปอ่ะมันจะใส่ได้หรือมันใหญ่
ครับ
แล้วทีนี้คุณยุทธกรแกซื้อไปแบบเราไม่รู้แกซื้อมาให้อ่ะท่านประธาน
ครับ
แกอ่ะฉันซื้อมาให้เธอพ่อแกบอกว่าแกรำคาญพ่อหนูจะบ่นว่าปวดหน้าท้องเป็นนู่นเป็นนี่บอกคือผู้หญิงเราอ่ะคือถ้านอนกับแฟนแล้วมันนอนไม่มีความสุขอ่ะเราก็จะหาเรื่องเป็นนู่นเป็นนี่อะไรแบบเนี้ย
ไม่แล้วนอนกันเฉยๆมันจะเจ็บตรงไหนอ่ะ
คือถ้าหนูก็อยากนอนเฉยๆนะ
นอนกับแฟนนอนกับแฟนแล้วมันเจ็บตรงไหนเนี่ยมันงงอ่ะ เอานอนกับแฟนภาษาไทยนอนกับแฟนแล้วมันเจ็บตรงไหนล่ะครับคุณอุบล
มัน <laughs>
คือแฟนทำให้เราเจ็บใช่ไหม
ใช
อย่างนั้นเรียกมาพวกเราประชาทันเลยดีไหม
่ คือเราจะหาเรื่องคือบิดเบียนไปนู่นไปเนี่ยคือหาเรื่องเพราะว่ามันเจ็บไงนี่พอได้ตัวนี้ไปปั๊บหนูใช้ไปอาทิตย์หนึ่ง
อืม
<laughs> ไปครั้งแรกท่านประธานบอกว่าให้แช่น้ำอุ่น 15 นาทีใช่ไหมหนูก็แช่
ครับ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะแช่ปุ๊บครั้งแรกมันร้อน ที่เรานั่งเราขึ้นไปข้างบนเนาะอายลูกอายแม่ด้วยแม่ก็ถามว่าอะไรเราก็ไม่กล้าบอก ลูกสาวก็ถามว่าแม่ถืออะไรหนูก็บอกว่าอ๋อไอ้แม็กซัมซุกเอาไว้ทำอะไรหนูก็บอกว่าเอาไว้หนีบ
<laughs>
เอาหนีบจักรแล้ก็แล้วไปก็ว่าหนีบทำไมก็มันร้อนไงลูกก็แม่จะได้หายปวดแขนคือไม่อยากถามไอ้นี่ก็เก็บไปนี่ขึ้นไปข้างบนปุ๊บก็ไปแช่น้ำร้อน
อ่า
ทีนี้ผู้หญิงเราก็ใส่ผ้าถุงเนาะ
ครับ
นั่งทางขาปุ๊บมันร้อน
ฮะ
ตกใจ ครั้งแรก สรุปว่าครั้งแรกไม่ได้ผลใส่ไม่ได้มันร้อน
ครับมันร้อน
แล้วก็ผ่านไปอีกวันนึง ทีนี้
ครึ่งชั่วโมงต้องทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงมันจะอุ่นพอดี
ใช่มันร้อนมันร้อนทีนี้ปั๊บหนูก็ไม่ใส่เลยอาทิตย์หนึ่งคุณยุทธกรถามว่าใช้หรือยังหนูว่ายังไม่ได้ใช้แกก็ด่าซื้อไม่ให้เราไม่ใช้แบบนู้นไม่นี่แกก็ด่าอ๋อโอเคผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง
แล้วเวลานอนด้วยก็บ่นเจ็บอะไรประมาณนี้ป่ะ
ช่วงหลังๆแกอยู่ที่นี่ <laughs> ช่วงหลังๆนี้รอดตัวไปเพราะแกมันอยู่ที่กรุงเทพมันอยู่ที่บ้าน
ครับ อ่า
พออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งกลับไปก็ทีนี้ เราก็อยากออกกำลังกายนะทีนี้ก็รู้สึกว่ามดลูกมันอยู่ต่ำ
ครับ
ปุ๊บหนูก็เลยตัดสินใจครั้งแรกไม่แช่ มันจะได้ใส่ได้ง่ายหนึ่งง่ายหน่อยคือเราแค่ชุบน้ำอุ่นให้มันลื่นๆเราก็ใส่ไปได้
ครับ
ใส่ไปหนูใส่30วันมันรู้สึกว่ามันกระชับขึ้นก็คือเรากดตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราจะไม่เจ็บตรงหัวเหน่าตรงมดลูกอ่ะมันไม่เจ็บ
ครับ
มันไม่เจ็บนะคะแล้วก็หน้าท้องเราเหมือนว่ามันยุบไปด้วยเพราะหลายคนเห็นหนูตอนนี้เขาว่าทำไมหุ่นนี่ผอมลงจัง
ครับ
ผู้หญิงเราถ้าหน้าท้องมันลดเอวมันลดมันก็ดูดี
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันทำให้หน้าท้องเรามันกระชับด้วยอ่ะ
ครับ
นะคือเวลาใส่พวกสังเกตมันเหมือนมันผายลมมันลมมันจะออกอ่ะ
อ่า
คือผู้หญิงที่อายุมากแล้วแต่งงานแล้วมีลูกแล้วเหมือนกับว่าช่องคลอดมันจะหลวม
ครับ
แต่อันนี้มันกระชับพอวันที่1วันที่2เราใส่ไปบ่อยๆปั๊บเริ่มแช่น้ำอุ่นใส่ทีนี้พอนานๆปุ๊บเริ่มชินเริ่มรู้ทางมาละ
ครับ
นี่ใส่ร้อนๆเหมือนที่น้องเขาบอกอ่ะมันยิ่งร้อนมากมันจะยิ่งได้ใจ
ครับ
คือ <laughs> เอาจริง
ยิ่งร้อนมากยิ่งได้ใจ
โอ้ยิ่งสะใจมากทีนี้โอ้สะใจที่
เดี๋ยวเป็นซาดิสหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ยิ่งร้อนมากยิ่งได้ใจโอเคครับ
คือถ้าเราใส่ไปบ่อยๆปั๊บนะพอเรารู้ทางปั๊บนะพี่แช่น้ำร้อนนะแช่ปุ๊บพี่จ่อพี่รีบยัดเข้าไปเลย ปุ๊บนะความร้อนของมันเนี่ยมันจะ ถ้าเราตั้งสติดีความร้อนของมันเนี่ยมันจะบีบมดลูกท่านประธาน
ทันทีเลย
มันจะหนึบมันจะบีบเหมือนว่ามันเหมือนกับมันทำให้มดลูกเราอ่ะช่องคลอดเรามันออกกำลังกายลักษณะมันหนึบหนึบหนึบนะความร้อนของมันนะคะ
ครับ ครับ
พอเรารู้สึกเนี่ยมัน คือมันได้แรงอ่ะมัน ไม่รู้นะ คือต้องใช้เองอ่ะทีนี้หนูก็ทำทีนี้
แล้ว อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือ ตกขาว
หายเลยตกขาวไม่มีหายหมด
มีกลิ่น หายหมด 100% อันที่สองมดลูกกระชับเพราะดึงแล้วมันขาด
กระชับขึ้น ขาด
อันที่สาม เวลานอนกับสามีเจ็บ
ไม่เจ็บแล้ว
ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว
มันเปลี่ยนจากเจ็บเป็นอย่างอื่นไหมครับ
<laughs> ก็
เดี๋ยวมันเปลี่ยนจากเจ็บเป็นอย่างอื่นไหมครับ
<laughs> ทีนี้นี่จะบอก
เอาแค่ตอบว่าใช่หรือไม่ก็พอไม่ต้องตอบยาวก็ได้
นี่
มันเปลี่ยนจากเจ็บเป็นอย่างอื่นไหมครับ
มันก็ดีขึ้นอ่ะ <laughs> จะเล่าวันที่มันขาด
โอเค
พอหนูจะเป็นคนที่ใส่หนูไม่ได้ใส่แค่ครึ่งชั่วโมงถ้ามาหนูใส่แล้วหลับจนเช้าหนึ่งถึงเขาออกนะ หนูใส่ทั้งคืนนะ หนูใส่ทั้งคืนนะคะหนูไม่ได้ใส่ใช่หนูจะใส่ทั้งคืน
ใส่ทั้งคืน แล้วอย่างนี้
ก็คือแบบนี้เขาบอกผู้หญิงเราถ้าขยันขมิบเนี่ยมันกระชับมดลูกไงผู้หญิงเราถ้าเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกอะไรก็เอาไม่อยู่เงินกี่หมื่นกี่แสนก็รักษาไม่หายเพราะฉะนั้นเราก็อยากสบายท้องใช่ไหมผู้หญิงเราจะลำบากมากคือเรื่องของมะเร็งปากมดลูกหรือเกี่ยวกับมดลูกนี่แหละ หนูก็ใส่ใส่แล้วมีการขมิบให้มันกระชับขึ้นทีนี้วันที่อันนี้มันขาดก็คือดึกมาแล้วแหละลุกขึ้นปุ๊บ เราปวดฉี่จะเข้าห้องน้ำหนูก็ดึงออกนี่มันขาดปุ๊บ ตกใจเฮ้ยมันขาดออกไงวะเนี่ยเหมือนกับน้องแกเลยเฮ้ยทำไงเลยนั่งนั่งแล้วเบ่งออกมันก็ออกพอรุ่งเช้า ก็มาดูว่าของมันขาดจะทำยังไงว่าหนูก็เลยเอาเชือกเอ็นสายเอ็นที่บ้านนะอันนี้ไม่ใช้แล้วเพราะว่ามันโดนน้ำร้อนเราก็กลัวมันขาดเนาะเอาเอ็นมาร้อยสองสองสามเส้นทีนี้ สร้อยคอโทษนะคะสร้อยคอ12ราศีเราอ่ะมันยาวใช่ไหมล่ะหนูก็ทำมันสั้นลงหนูก็เหลือเศษแบบนี้มา หนูก็เลยเอาตัวเนี้ย ร้อยตรงนี้ยาว ร้อยตรงนี้ยาวมัน
เพื่อที่จะได้สอดเข้าไปได้ลึกขึ้น
ใช่มันจะแข็ง มันเอาเม็ดเรียงต่อกันใช่เอาเม็ดแบบเนี้ยเรียงต่อกันให้มันยาวยาวขึ้นปุ๊บก็มีตรงนี้กลัวมันหลุดนะเนาะพอเรากระชับทีนี้พออะไรปุ๊บเนี่ยเวลาใส่ปุ๊บตรงนี้มันจะแข็งใช่ไหมคะเราก็สามารถที่ว่าจะดันให้มันเข้าไปลึกๆได้เพราะผู้หญิงอายุยิ่งมากช่องคลอดเรามันก็จะหลวม ใช่ไหมคะ
คือถ้าใช้ตะเกียบจะช่วยจะได้ไหมฮะ
เออ เดี๋ยว อันเนี้ยมันก็เลยได้วิธีใหม่ก็เลยบอกว่าสมมติถ้าใครซื้อไปวันนี้นะคะถ้าสมมติใช้ไปก่อนถ้านี่ค่ะ
วันนี้ไม่ขายครับโชว์เฉยๆ
อ๋อโชว์เฉยๆเลย
โชว์เฉยๆฮะไม่ขาย
เอากลับเถอะไม่ขาย เพราะว่าอันนี้ปุ๊บก็อย่างที่บอกแล้วท่านที่ใดที่กลัวมันขาดก็หาเส้นเอ็นมาผูกอีกรอบหนึ่งก็ได้
เพราะของมีจำนวนจำกัดบอกตรงๆนะครับมีของจำนวนจำกัดและอย่างอื่นที่เมื่อกี้ที่ถามเนี่ยตกลงไอ้มันเปลี่ยนจากเจ็บเป็นอย่างอื่นไหมแค่อยากรู้แค่นี้
เปลี่ยนจากเจ็บก็เป็นเสียวขึ้น น้องเนยก็ถามว่าทำไม2 วัน 2 วันนี้พี่ยุทธอารมณ์ดี หนูก็คุยเลยๆว่าไม่เป็นไรพี่จัดเต็ม ว่าพี่จัดเต็ม
ไม่น่าเมื่อคืนซ้อมมีการจะเต้นจะเต้นจะเต้น กำนันสไตล์ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณ DDM
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุบลโยธีครับชื่อเดิมนะฮะชื่อเดิม